ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็ได้เวลาพักผ่อนลงมากลับมาจากร้านมาถึงบ้านก็ประมาณบ่ายโมงก็นอนตื่นขึ้นมาตอนเย็นก็ หาอะไรอะไรมานั่งขบเคี้ยวข้างบ้าน อันนี้มีของอร่อยจากทางใต้มาให้ทุกคนได้ลอง รู้จักกันมาลองทานกันนะครับ คนใต้เขารู้จักนะฮะแต่คนภาคอื่นบางครั้งก็อาจจะยังไม่เคยทานหรืออาจจะ เคยทานแล้วแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเมล็ดแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับเมล็ดที่เห็นอยู่ตรงหน้าลุงตอนนี้เขาเรียกว่า เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับถ้ากรุงเทพคนจะเรียกมะม่วงหิมพานต์แต่ถ้าเป็นที่ทุ่งสง นะเฉพาะที่ทุ่งสงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชเขาเรียกว่ายาร่วงนะครับยาร่วง คั่วมาแล้วอันนี้คือเขาจะใส่กระบะแล้วก็คั่วไฟแรงๆ ก็คือไม่ไหม้จนเกินไปก็รีบเทออกแล้วก็ มาตีขั้นตอนต่อไปที่จะกินจะไม่ได้กินแบบนี้นะครับจะมีขั้นตอนการกิน นะครับขั้นตอนการกินดูนะฮะ แล้วก็จะตี ต้องตีนะครับ มันเป็นของที่อร่อยแล้วค่อนข้างเป็นกับแกล้มที่มีราคาแพงมากนะครับ ถ้าคนที่กินเราก็จะรู้กันจะไปร้านอาหารในมะม่วงหิมพานต์นี่ครับพอเราตีออกมาแล้วตีออกมาแล้วในเม็ดดำๆเนี่ยมันก็จะเป็น เม็ดแบบนี้นะฮะ ค่อนข้างละเอียดลุงตีไม่ค่อยเป็นมันก็จะละเอียดคนตีเซียนๆเนี่ยเขาจะไม่แตกนะฮะ เรานานๆกินทีนี่มันจะแตกละเอียด หาทำได้กินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูเม็ดใหม่อันนี้แตกหมดละ นี่ก็ เนี่ยค่อนข้างจะ ละเอียดง่ายนะฮะ มันก็อยู่เป็นเม็ด นี่ครับ เอามันเป็นผงนะมันเป็นผง โอ้จะกินครับ พอกินไปเพลินไปฮะถ้าสายเครื่องดื่มก็จะรู้กันว่าเป็นกับแกล้มชั้นยอด นี่ฮะ <coughs> นี่ฮะมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่เม็ดแบบนี้มะม่วงหิมพานต์จะมีที่มีขายอยู่ตามเซเว่นถุงละเกือบ100 กว่าบาทเกือบ200นะฮะ มือมันจะดำ ผมต้องคั่วมันกับไฟนะครับ แล้วก็แก้มเครื่องดื่ม มะม่วงหิมพานต์นี้มีชื่อเรียก หลายชื่อนะครับ หลายชื่อมาก แต่ว่าภาษาราชการเขาเรียกว่ามะม่วงหิมพานต์ แต่ถ้า เป็น ภาคใต้ แถบจังหวัดอื่น ก็ จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับ เช่น ยาร่วง ท้ายล่อ หัวครก ยาโห้ยนะครับ มันจะมีแต่ละจังหวัดก็จะเรียกไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ใครมีชื่อที่เรียกไอ้ตัวเนี้ยไอ้มะม่วงหิมพานต์เนี่ยที่บ้านท่านเรียกไม่เหมือนที่ลุงบอกไปก็ ลองแจ้งมาหน่อยนะครับที่ลุงรู้จักก็มีหัวครกท้ายล่อยาร่วง ยาห้วยนะครับนี่ที่ตรังก็จะเรียกประมาณนั้นนะครับก็เป็นภาษาถิ่นที่ไม่เหมือนกัน แต่คุณค่าเขาค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ราคาค่อนข้างแพง ดูเหมือนไม่มีราคานะครับ จะปลูกกันมากแถวแถวพื้นที่จังหวัดระนองนะครับ ที่จังหวัดระนองนี้จะมี โรงงานสำหรับที่แกะเม็ด ทั้งส่งออกภายในประเทศส่งออกมาต่างประเทศและจำหน่ายภายในประเทศอยู่หลายโรงงานนะครับ ที่ระนอง แล้วก็ นั่งกินเครื่องดื่มเพลินนะครับ กินไปตอกไป แบบนี้ นะครับ คุณแม่ครับคุณแม่คั่วส่งมาให้กับน้องๆที่บ้าน สงสัยคิดว่าน่าจะไม่ได้กลับสงกรานต์แล้วมั้งก็เลยส่งมาให้ ยังไม่แน่ฮะสงกรานต์ยังไม่แน่ว่าจะได้กลับบ้านไหม นะครับ วันนี้ เดี๋ยวพี่ ก็ลงไปงานขาวดำ ที่ใต้นะครับ นี่ครับพอมันสวยๆมันจะสวยมากนี่ฮะนี่ เพราะว่าเพลินนะกินไปตอกไป มันไม่น่าเบื่อ ทำเองกินเอง นี่ถ้าคั่วเองด้วยก็ประมาณ3 ชั่วโมงกว่าจะได้กินนะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ ที่ ทำส่งมาให้ นะครับ มันได้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้านนะฮะเหมือนอยู่บ้านเราเลย ใช้ครีมปกติเขาใช้ อิฐใช้อะไรลุงใช้ครีม นี่ครับเม็ดสวยๆก็จะเป็นแบบนี้สวยมากเนี้ย นี่เลยไม่เข้านะ เอาด้วยนะฮะ ผลไม้ รสเลิศทางใต้นะครับ ลุงก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะฮะลุงปลูกไว้ต้น นี่มันลุงก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งนะฮะต้น มะม่วงหิมพานต์ กินได้ทั้งลูกแล้วก็ใบมันเนี่ยเป็นผัก กินกับขนมจีนอร่อยมากนะครับ เนี่ยต้นมะม่วงหิมพานต์ตอนนี้ก็นี่ปลูกยังไม่ถึงปีเลยนะครับน่าจะประมาณเม็ดกว่าๆเม็ดนี้นี่แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมไปหาทานกันดูนะครับ แล้วก็ลองหามาทำกินหามาทำทานกันดูคั่วแล้วตอกแล้วก็ทาน ก็จะได้ เก็บแก้ม แต่ทางใต้รสชาติมันคอมันปาก มากนะครับเพลินด้วย มันเหมือนถ้านั่งกินกันหลายๆคนมี กิจกรรมร่วมกันนะครับถ้านั่งกินพร้อมๆกันหลายๆคน นะครับเหมือนว่าคนคั่วคนก็เทลงมา คนนึงก็ปอกทานกันไปเรื่อยๆแล้วอยู่กันหลายๆคนญาติๆเนี่ยสนุก ส่วนมากจะเป็นการคั่วมะม่วงหิมพานต์เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันหลายคน ของ พี่น้องทางใต้ก็ ทำกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวลุงขอตัวไป ทาน ยาร่วง ปอกครกก่อนนะครับ แตกหมดแตกหมดเลยแตกหมดไม่ได้กิน ต่อ5 ลูกได้กิน1 ลูกนี่ได้ละนี่ครับ ครับ อ่ะอีกสักลูกเดี๋ยวก่อนจากกัน โชว์ฝีมือสักลูกได้ลูกนี้พอได้ อร่อยมากครับมันมากลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวลุงขอตัวกินก่อนนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ